ได้เรียบร้อยเมื่อเช้าผมก็ล้มแต่ไม่เจ็บอะไรนะ
เขาพูดว่าล้ม
เออล้มไปดื้อกล้องอยู่แล้วล้มเลย แต่ว่าไม่เจ็บนึกว่าจะเลือดไหลแต่ไม่ไหลเว้ยเหนียวเว้ยเออ
ครับผมครับ
มันมัวเดี๋ยวดูกล้องไงเท้าไปเกี่ยวเหล็กไม่เจ็บ
เขากำลังจะเลี้ยงโต๊ะจีนตอนตอนตอนเย็นนะครับ
เลี้ยงใครอ่ะ
เลี้ยงเลี้ยงวิญญาณ
เลี้ยงวิญญาณใครเลี้ยงอ่ะ
ยี่สิบโต๊ะไอ
เฮ้ย
เอกพันธ์กับไทยครับ
อ้าวแล้วไงอ่ะแล้วใครกินอ่ะ
เนี่ยกำลังเข้ามาครับ
แล้วคนได้กินไหม
ไม่เขาเลี้ยงวิญญาณเอง
อ่ะเลี้ยงวิญญาณแล้วแล้วได้ไงอ่ะ
ก็แล้วแต่ครับเลี้ยงเสร็จใครอยากทานก็ทาน
แล้วก็ถอนไปกินได้
ใช่ครับเนี่ยถึงมา
ไหนวะไหนดูดิหมายางตัวจีน
ถึงมา
โอ้โห เฮ้ย พูดจริงพูดเล่นเนี่ย
ครับเขาเลี้ยงวิญญาณยี่สิบโต๊ะ
เลี้ยงวิญญาณแล้วมีอาหารเป็นวิญญาณป่ะ อาหารจริงป่ะหรืออาหารวิญญาณ
ของจริงครับของจริง
เฮ้ยพูดจริงพูดเล่น เฮ้ย ตกลงอาหารจริงหรืออาหารวิญญาณ
ครับ
โต๊ะจีนอาหารอาหารจริงเหรอหรืออาหารวิญญาณ อาหารจริงด้วยอ๋อดีมากเลย แล้วคนกินได้ไหม อ้าว
บอกว่าถ้าไหว้เสร็จแล้วไม่ถึง
อ๋อไหว้แล้วก็กินได้โอ้โอเค โอ้โหเอาจริงเว้ยบิน เลี้ยงโต๊ะจีนนะพวกเราก็ช่วยกัน อนุโมทนาจิตด้วยสวัสดี โอ้โหกี่โต๊ะเนี่ยยี่สิบครับยี่สิบโต๊ะครับผม มีมีอะไรบ้าง
มี
ข้าวผัด
ทุกอย่างเลยครับ
โอ้จริงเหรอ ไก่ย่างด้วย เอา
หรือว่าทานข้าวยังครับ
เฮ้ยข้าวกลางวันกินแล้วดีไว้เอาทำสบายสบายใจก็ทำไม่มีปัญหา โอเคขอบคุณนะ เฮ้ยแล้วพี่ใหญ่ เมื่อเช้าได้กินโรตีอยู่ไหมเนี่ย
ครับ
ได้กินโรตีไหมเฮ้ยไม่ทันเหรอ
ไม่ทัน ไม่ทัน
เฮ้ยจริงอ่ะเอามาต้องหลายสิบชิ้นนะ
ใช่ ครับ
เอาไปดูไอ้ไอ้วันมันหน่อยปะ
ใช่ครับผม
ใครพาไปอ่ะ
วัน เฮ้ย
โอ้พี่ใหญ่ก็ดูเหมือนลูกเลยเว้ยเลี้ยงเหมือนลูกเลย หัวหน้า สบายดีนะ โอ้ขยันมากเลยหัวหน้าเรามาตลอดเลย เออคนนี้ขยันมากเลยนะ
ครับ
เออ
น้องก็ช่วยช่วยงานตลอด
อ๋อเก่งมากเลยฐานช่าง
อากาศกลางคืน
เอามาขี่รถเครื่องมาเลยเหรอ
เนี่ยจะเจอมอตรงนี้
เอาไปไปกับพี่ใหญ่พี่ใหญ่ไปด้วยไม่ต้องไป
ไปครับไป
ไปด้วยเหรอ
ครับ
โอเค สิ่งดีไว้บัน รถใครวะเนี่ย ขับมาจากบางนา ขับไปดีนะเว้ย ขับไปโชคดีมีปัญหาอะไรบอกนะเว้ยบัน ไปไปเดี๋ยวไปประชุมนิดนึงติดตามงานก็ก้าวหน้าได้ดี เรียบเรียบเรียบร้อยดีไหมสถานการณ์ กินอะไรกันเนี่ยมื้อไหนวะเนี่ยเออใครมะม่วงมาแจกวะ น่ากินดีเว้ยเออเอา โอเค ไม่เป็นไรขอบคุณมากเอาเลยกินกัน เมื่อวานเรียบเมื่อเช้าเรียบร้อยดีอะล้มไปแต่ว่าไม่ได้เจ็บอะไรนะ เสียฟอร์มนิดหน่อย โอ้โหนี่เหล็กเป็นต้น อันนี้เขายึดเป็นหลักฐานไหมนะเนี่ย อันนี้คือสิ่งที่ทาง กรรมการเข้ามายึดเป็นหลักฐาน เนี่ย ก็ถอนมาเป็นต้นๆเฮ้ยสวัสดี เรียบร้อยดีนะ นี่ยึดเป็นหลักฐานไหม อันนี้ก็ได้เป็นเสานะ ตรงไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วตรงนี้ที่สีแดงนี่คือกรรมการเขายึดเป็นหลักฐานเพื่อเอาไปตรวจสอบก็ต้องพยายามเก็บไปให้มากที่สุดนะแต่ก็ไม่ได้ง่ายนะ งั้นตอนเช้าก็จะมีหน่วยจากกรมโยธาธิการสำนักพิสูจน์หลักฐานเข้ามาเลือกชิ้นแล้วเราก็จะเลือกออกมาเก็บไว้ให้นะแล้วเดี๋ยวก็จะขนไปเขาอาจจะเก็บชิ้นตัวอย่างก่อนแล้วค่อยขน หรือว่าอีกทีหนึ่งแต่เราแยกมาละ งั้นก็มีการเก็บชิ้นตัวอย่างนะว่ามีคนกังวลว่าเฮ้ย จะแบบล้างอะไรวะก็พยายามเก็บเท่าที่เก็บได้นะเนี่ยอย่างเงี้ยเก็บเอามาด้วยชิ้นนี้ อันนี้ชิ้นตัวอย่างที่ดึงออกมาเก็บไว้ ดูว่ามันได้มาตรฐานไหมอะไรเงี้ยนะ โอเคงั้นก็มีการเก็บชิ้นตัวอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีเจ้าที่จากกรมโยธามาอยู่ที่หน้างานคอยดูตลอดนะ ก็ประสานกันก็ก้าวหน้าดีแล้วตรงนี้ต่ำกว่าชั้นหนึ่งแล้วลงมาแล้วลบวันนี้แล้วก็ครบสิ้นเดือน แต่ยังมีภารกิจอีกเยอะเพราะว่ามันยังมีชั้นที่มันกองอยู่แต่ก็ต้องลุยต่อครับ วันนี้ไอ้โน้ตกลับมาแล้ว ไอ้โน้ตเบอร์สิบกับยี่สิบเจ็ดนี่ขาลุย ติดหัวเจาะทั้งคู่นะเพราะว่าจะเจาะแผ่นพื้น ก็ดำเนินการต่อ แล้วก็หน่วยตัดเหล็กก็ทำไปด้วยกันนะ สองคนเนี่ยตัวลุยยี่สิบเจ็ดกับเบอร์สิบ แล้วก็ทหารเรือก็ ตัด โอเคงั้นเราพวกเราที่เป็นห่วงน้องวันเขาไม่เป็นไรนะ ดูแลให้แล้ว ลูกเขาเกิดในเมืองไทยไม่น่ามีปัญหาหรอกเออ ครับโอเคเดี๋ยวไปประชุมสภาต่อละเดี๋ยวมามาตามงานนิดนึง ขอบคุณนะ ทุกคน เรียบร้อยดีครับไม่มีปัญหา เมื่อเช้าห้อยพระดีไม่เป็นไร เรามีพระที่ติดตัวตลอดเหมือนกัน แค่ล้มอืมไม่อะไรฮะ สังเกตเหล็กก็เยอะมากเลยเนี่ย ต้องม้วนม้วนม้วนแล้วก็เอาออกไป ตรงนี้ก็ลงไปต่ำกว่าชั้นหนึ่งแล้วนะตรงนี้ แต่ว่าตรงนี้จะเป็นโพรงที่คิดว่าน่าจะมีคนอยู่เยอะ สองคันนี้เบอร์หนึ่งกับเบอร์ยี่เบอร์สิบกับเบอร์ยี่สิบเจ็ดนี่ขาลุยของเรา ตรงยี่แปดก็เป็นจุดที่เจอคนเยอะนะเจอล่างยี่แปด อ่ะเดี๋ยวเย็นนี้มาอัปเดตทีฮะเดี๋ยวขอกลับไปประชุมสภาก่อนก่อน ไหมพรมเลยอ่ะ เนี่ย แล้วพวกนี้มันเหนียวเขาก็ตัดให้เป็นแล้วก็ปั้นเป็นก้อนๆแล้วเดี๋ยวขนออกไป อ่าลุยต่อ ถ้าไม่ต้องกังวลนะเรื่องหลักฐานก็เก็บอยู่ตลอดนะก็ประสานงานกับท่านวิสุทธิ์นายช่างใหญ่ประธานกรรมการตรวจสอบเป็นรุ่นเดียวกันนะแล้วก็ส่งคนไปประจำคอลลิ่งมีอะไรบ้างอ่า โอเคไปแล้วครับ ตึกไม่รู้ทุบไม่ทุบผมไม่รู้นะเพราะว่าไม่ใช่ตึกเราเราดูคนให้ครบเราก็เห็นแล้วถ้าเราได้ครบคนครบก็หมดหน้าที่เรา โอเคครับขอบคุณมากนะ